ตัวนี้จะเป็นระบบคลินิกทันตกรรมนะคะ หน้าแรกก็จะมีเป็นยินดีต้อนรับค่ะ แล้วก็เกี่ยวกับเราจะเป็นแบบว่าประสบการณ์หรือว่าทีมงานทันตแพทย์นะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญแล้วก็จัดฟันก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆค่ะ รากฟันเทียมก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะคะ ตัวรีวิวก็จะเป็นแบบว่ารีวิวจากผู้ใช้บริการนะคะ แล้วก็ราคาทำฟันนะคะ จะมีหลายราคาสามารถเข้ามาดูได้ แล้วก็จะเป็นจองนัดค่ะ ก็จะเป็นแบบฟอร์มให้กรอกนะคะ ให้กรอกชื่อ นามสกุล วันเกิด แล้วก็อีเมล เบอร์โทร แล้วก็วันที่นัดนะคะ แล้วก็สามารถส่งแบบฟอร์มได้เลย แล้วก็แบบฟอร์มก็จะเข้าไปสู่หน้าแอดมินนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นติดต่อเรานะคะ แล้วก็จะเป็นแชทลอยนะคะ สามารถสนทนากับแอดมินได้นะคะ ถ้าพิมพ์แชทเข้าไป ข้อความก็จะเด้งเข้าสู่แอดมินนะคะ ตอนนี้เป็นหน้าเข้าสู่แอดมินก็ต้องใส่รหัสก่อนนะคะ ตัวหน้าแอดมินจะเป็นสามารถดูผู้ที่จองนัดเข้ามาได้ค่ะ แล้วก็สามารถดูสถานะอะไรอย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็จะมีตัวแชทเหมือนกันค่ะ จะเป็นตัวแชทถ้าผู้ใช้งานส่งเข้ามา แล้วก็จะเข้ามาที่หน้าแอดมินนะคะ แอดมินก็สามารถตอบกลับได้ แล้วก็จะเด้งไปหน้าผู้ใช้งานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสถิตินะคะ เป็นกราฟว่าเราดำเนินการยืนยันแล้วเสร็จสิ้น ก็สามารถดูว่าผู้ใช้งานจองมาจะมีชื่อวันเดือนปีเกิดตามที่ผู้ใช้งานกรอกมาเลย แล้วก็ออกจากระบบ ก็จะเป็นหน้าผู้ใช้งานนะคะ ก็จะเป็นแชทตัวนี้ค่ะ ถ้าลูกค้าทักไปแอดมินตอบกลับก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ